วันนี้เป็นครั้งที่24ตรงกับวันที่3ธันวาคม2568ข้าพเจ้านางสาวรัชดาพรทวยทุย ขอเป็นวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังขบูชาและเป็นอาจารยบ์บูชาแด่องค์พระควมปฏิเทวราเจ้าองค์หลวงปูสงปงป่สัมเร็จ์ลนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวราเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพารัตนาตายครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจุงบันดาให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแกร่การสวดสัสย์ชยมนต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสามัญตาจักวรวาลเลสุอันตาราคัจันตุเทวตา สัทธรมมังมูนีราชาสัตสุนันตุสาขาโมขะทางสกขกาเมจารูเปคีริสิขาราตเถจันตริเขววิมาเนทีเปรัเถจากาเมตะรูวนาคาหานเคหวัตถุมาเหเคเตภูมาจายันตุเทวาชารัทธารวิสเมยขะคันทับพะนาคาตินหันตาสันติเกยังมุนิวาราวจานังสาธุเมสุนันตุธรรมมสาวนาการวยยัมพันตาธรรมมสาวนาการวยยัมพันตาธรรมมสวนาการวยยัมพันตา โมสวดนามากาลัสิทธิคาถานโมตัสัปภะขาวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสัปภะขาวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสัปภะขวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจริยาคาถานาทีเมสารนังอัญญพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัจเชนะโสทีเมโหตุสัพพธานาทีเมสารนังอัญญธรมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัจเชนะโสทีเมโหตุสัพพธานาทีเมสารนังอัญญสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัจเชนะโสทีเมโหตุสัพพธา บวชสวนมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอทายาสัพพปานินางปูเรตวะปารมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสะตาวเชนะมหโหตุสัพพูปัทถวะมหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินางปูเรตวะปารมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสะตาวเชนะมหโหตุสัพพูปัทถวะมหาการุณิโกนาโถสุขายาสัพพปานินางปูเรตวะปารมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสะตาวเชนะมหโหตุสัพพูปัทถวะ บุส่วนมหาสมัยสูตรเอวัเมสูตังเอกังสมัยยังภะคาวาสเกสูวิหารติกาปีลาวัตุสเมิงมหาวันีมหาตาพิกุสังเคะสัตทิงปัจามาเตหิพิกุสัเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิทาสหิจารโลกาทาตุหิเทวตาเยปุยนะสันิปรติตาโนติภะคขวันตังทัสสนายะพิกุสังขันจาราโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานางเทวนาเอตาทั้งโหสิอายังโคภะคาวาสเกสูวิหารติกาปีลาวัตุสเมิงมหาวันีมหาตาพิกุสังเคะสัตทิงปัจามาเตหิพิกุส ตหิสัพเพหิวะอรหันติหิทัสสหิจารโลกาทาตุหิเทวตาเยปุยนะสันนิปติตาหุนติภะขาวันตังทัสสนายาพิคุสังคันจายานุนามยัมปิเยนะภระขาวาเตนุปัสังกเมยามาอุปสังกามิตตาวาพระขาวาตสัตติเกปัจเจคาคาถาภาเสยามาติอทาโคตาเทวตาเสยอาทาปินามาภาราปุริโสสัมมัญชิตังวะภาหังปัสสาเลยะ ภาษาลิตังวะพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาเวเสสุเทเวสุอันตาราหิตาภคาวะโตปุระโตปาตุระหังสุอาทาโคตาเทวตาภคะวันตังอาิีวาเทตาวะเอกามันตังอาหังสุเอกามันตังธิตาโคเอกาเทวตาภคะวะโตสันติเกอีมังคาหังอาภาษิมหาสัมาโยปาวานาสัมิงเทวกายาสมาคาตาอาคาตมาห์อีมังธรรมาสมาังทากิตายวะอาระปาิอปาราชิตาสังคันติอาทาโคอปาราเทวตาภคะวะโตสันติเก อิมังค่าถางอาภาสิตัตระภิคโวสมาทาหังธาหังสูตรจิตตังอัตโนอุชุกามังกังสุสาราชิวานิตานิขายเหตวาอิทิยานิรักขันติปันธิตาติอธาโคอัปปาราเทวตาพระาววโตสันติเกอีมังคาถางอาาสิเชตวาคีนางเชตวาปาริขังอินทักีนางโอหัดจามเมชเติจะรันติสุทาวิมาราจักขุมาตาสุทันตาสุสุนคาติอธาโคอัปปาราเทวตาพระขาววโตสันติเกอีมังคาถางอาภาสิเยกิ เยกจิภูทางสารนังคาตาเสนาเตฆามีสันติอปายาปูมิงปะหายามานุสังทีหังเทวกายังปริปริปุเรสันติติอาทะโขภาขาวาภิกขุอมันิติเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปาติตาโหติตาทาคาตังทัสสัญญาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอาเหสุงอาติตตามัทนงอาระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภาขาวันตานังเอตปารามเยวเทวตาสันนิปาติตาอาเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอต ราหิเยปิเตภเขาเวภาวิสันติอาณาคาตะมัทนานงอารหันโตสมาสัมพุตาเตสัมปิพระขวันตานาเอตตปะระมายยวะเทวตาสันนิปาตตาภาวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตารหินอาจิกิสามีพี่ขวเวเทวกายานางนามานีกิตตาอิสามีพี่ขาเวเทวกายานางนามานีเทศิสามีพี่ขาเวเทวกายานางนามานีตังสุนาถาสาธุกังมานาสิกะโรธาภาสิสามีติเอวาพันติติโคภิก เตพีขูพีขูพีขูพระขาวว่าตัวประจัสดสมพระขาววาเอตทาวจัสีโลกามานุษยกัสสามิยถาภูมิมาตาสิสิตายเยสิตายคิริขพารังปาหิตตาสามาหิตตาปูทูสีหาวะสาลีนาโลมาหาสัมพิโนโอทาตา มาณาสาสถาวิปัสสนาสันมานาวิลาพิญโยปันตสเตยตาวะวเนกปิลาวัฏเวตะโตอามานตยิสธาสาวเกศาเสนระเตเทวกายะอภินกาเตวิชานะถาพิขโวเตจะอาตาปามังการงสุตวาพุทธาสาสานังเตสัมปาตุระหุยานังอามานุสานาทัสานังอเปเกสัตตมทัขุอาหาสสัง อาทะสัตตาริงอาสัตตังเอเกสาหัสานะอามานุสานะมาทะขุงอเพเกนันตะมาทะขุงทิสาสัพพาพุทธะอโงตันจะสัมพังอภิญญาเยาววะกิตตวานะจักคูมาตโตอามันตายิสัทสาวะเกสาเสนระเตเทวกายาอภินกันตาเตวิชานาถพิขโวเยวหักิตายิสามิกีราหิอนุปุพปสุสัตตสาหัสสาวายาขาภูมากับปิลาวัทวะอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสีโนโมทะมานาอภิการมุภิกุนางสามีติงวะนางชัสสาหัส เหมาวาตายะขานานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยะสัสิโนมุทามานาอภิกมุภิกุนางสามีติงว่านางสาตาคีราติสัสสา ยาขานานาต่อวันนี้โนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัตสิโนโมทามานาอภิกรมุภีกุนังสามีติงว่านางอิเตเตสุลสัตสหัสายาขานานาต่อวันนี้โนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัตสิโนโมทามานาอภิกรมุภีกุนังสามีติงว่านางเวาบินตาปัญจสตายาขานานาต่อวันนี้โนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัตสิโนโมทามานาอภิกรมุภีกุนังสามีติงว่านางกุมภิโรราชาขาหิโกเวปุลัสานิเวสนังพิญโยนังสาตาสหัสางยาขานาง ไปยิลูปาสติกุมพีโลราชาขาหิโกโสปาค่ะสามีติงว่านางปุริมันจะที่สังราชาทตลาโถปัสสสติคันทพานางอธิปฏิมหาราชาเยสัสิโสปุตตาปิตาสะพระหัวอินทานามาพระหะภราอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตเยสัสสิโนโมณทะมานาอภิกามงค์พิภูนางสามีติงว่านางทักีนันจะที่สังราชาวิรโหตปัสสสติกุมพันานางอธิปฏิมหาราชาเยสัสิโสปุตตาปิตาสะพระหัวอินทานามาพระหะภราอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตเยสัสิ โนโมทามนาอภิกกมุภีคุนางสามีติงว่านางปัญชิมันจกที่สังราชาวิรูปโขปัสสสตินาคานางอาิปติมหาราชายัสสิโสบุตปิตัสระพาหวอินทานามาพาหะภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันตัวยัสสิโนโมทามนาอภิกกมุภีคุนางสามีติงว่านางอุตตาลันจ่กที่สังราชากุเวโรตปัสสสติยะขานางอาิปติมหาราชากุเวโรตปะ ยาขานาอธิปติมหาราชยาสัิโสปุตตปิตาสภาหาวอินทานามาภะหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสินโอมุธมนาอภิกมุพิคุนางสามิติงมะนังปุริมาทิสังทัตตาลทัตตาลโททักขีเนนะวิรูหะโกปชิเมนะวิรูปโคกุเวโลอุตตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชสามันตาจตุโลทิสาทัพทานละมานาอาจังสุวเนกปิลาวะทเวเตสังมายาวิโนทาสาคูวันจานิกาสัทามายากูเดนทุเวเดนผูวิภูจจวิภูโทสหจันทาโนก มาเชโทจากกินุคันทูนี้มคันทุจะปานาโทโอปะมัญโยจะเทวสสุโตจะมาตาริจิตาเซโนจากคันทพโพนาโรราชาชโนสัพโพอากูปัญจาีโคเจวะติมพารูสุริยาวัชชาเอเตจันเยจากราชาโนคันทภาสหราชุภีโมธามานาอภิกามมุงพิกุนางสามีติว่านางอาถาากูนาภาษานาคาเวสาราสหตัชกากัมภารัสตาราอากูปายาคาสหายาติพิยามุนาทัตตลรฐาจากอากูนาคายาสศิโนเอราวัน นโนมหาหนาโคโสปาคาสิมิติวานาเยนาคาราเชสหาสาหารันติทิพทิชาปาขีวิสุทธะจักคูวเวหายาสาติวานามชัชัดชาป,ปัตตาจิตตราสุป,ปนาอิติเตสะนามังอาภายันตหา,านาคาราชานามาสิสุป,ปนาตโตเขมามากาสิพุทโธสนาหะวิหิวาจาหิอุป,ปะวาหายันตานาคาสุป,ปนาสาระมากังสุพุทัง ชิตาวาชีราหัตเทนะสาม,มูทางอสุราชิตาพาตาโรวาสาวะเศเตอทิทิมันโตยะสัสิโนการากัญชามหาพิสมะอสุราธานะเวขาณสาวิปจิติสุจิติจัปหาราโทนะมูจีสหสตันจัปภริปุต,ตานังสัพเพเวโรจานามากาสันนายิตาวานางาังพระรีนเสนังราหูพระถาปุมูปาขามูสาม,มายุธานิพันตันเถพิคูนังสาม,มีติงวานางอาโปจัทีวัฏ ปาทวีจ่าเตโชวายโยตถาคาโมวารุณาวารุณาเทวาโสโมจายัสสะสหเมตาการุณากายิกาอากูเทวายัสสิโนทัสเศรษฐาสาธกายะสเพนานะต่อวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิกามุภิกขุนางสามีติงวะนางเวทูจ่าเทวาสหะ อีจะอาสามาจ่ายทุเวยายะมาจันทัสสุป,ปะนิสาเทวาจันทะมาคูปุรกิตาคิตาสุริยสุป,ปะนิสาเทวาสุริยามาคูปุรกคิตานักขันนานิปุรกคิตตาวา,าคูมันทะละวาหากกาวาสูนังวา,สาโสโสโทสักโกปขาขะปุรินทัโททสัสเตเตทัสสาากายะสภพนานาตะต่อวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยะสสิโนโมทามนาอภิกามุงพิคูนางสามีติงว่านางอาทาคูสหะภูเทวาชาลามาขิตสิการีวาอริทักกา จะโรชาจะอุมาปุพาสินิพาสีโนวะลุนาสหะธรรมมาจากอัจุตาจากอเนชากะสุเลยยาลุจีลาอาคูอาคูวา,สาเสวเวาสะวะเนสีโนทสัสเสติทัสทัสสา,ากายะสเพนานะเตะวันนีน้โนอิทิมันโตชุติมันโตว,านาวันวนวันโตยัสสีโนมุทาม,มานาอภิกมุภิกุนางสามีติงว่านางสามานามาหาสามานามาน,านุสามานุสุตตมาคิถาปัตุสิกาอาคูอาคูมานปัตุสิกาอาถาคูหะระโยเทวายเจจาโหหิตเตะวาสีโนปาระ คามาหาปาราคาอาคูเทวายัสสีโนทัเสตีทัสธากายะสเพนานะต่อวันนี้นอิยที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสีโนโมทามนาอภิกามมุพิกูนางสามิติงวนาสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคาณ์สาสหโอทาตาคายาหาปาโมขาคูเทวายวิจักขนาสธามตะาหาราคาชามิสกาจายัสสีโนานายังอาคาปัจุโนยทิสาอภิวสติทเสดีทัสธากายะสเพนานะตวันนี้นอิยที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสีโน โมทามนาอภิกกรรมพิคูนางสามีติงมะนังมะนังเคมียาตุสิตายามากันธากาจะยาสัสสีโนสัมพิตาการามาเฉถาชตินามาจะอาสวะนิมาราติโนอาคูอาธาคูปารนิมิตาทัสเสเถทัสธากายาสัพเพนานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนังวันโตยาสัสสีโนโมทามนาอภิกกรรมพิคูนางสามีติงมะนังสัตเถเตเทวานิกายาสัพเพนานาตาวานิโนนามันวายเนาอาขันชุงเยจันเยสาธิสาสหปาวุธาชาติมักีรังโอขัตินนามานาสวังทักเกโมขาต รังนาคังจันทังวัดอาสิตาติตังสุพรามาปารามตโตจะกปุตตาอิธิมาโตสหะสันนังกุมารโรติโสจะกโสปาคาสามีติงว่านางสหัสัพมารโรกานางมหาพมาพิติทาติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัเสธาอิสราอาคูปัจเจกวัสวัติโนเตสันจามัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจะกัสเพอภิงเกเตสินเทเวเกสัพมาเกมาราเสนาอภิการมีปันปัสสะ กันนะหาสะมันทิยังเอาถาคันถาาพันธาาราคีนาพัด พันธามัตุโวสามันตาปริวาเลธามาโวมุจิตาโกจีนาอิติตะมหาเสนกันนาหาเสนงอาเปสัยิปานินาตะรามาหัตสารังกาตะวานะนณเพระวังยถาปวุสโกเมโคานายันโตสวิสุโกตถาโสปตุปัทวัตติสังกุตโธอาศยังวเสตันจาสัมพังอภิญญายาววะคิตตะวานะจักขุมาตโตอามันตยิสธาสาวเกีสาเนและเตมารสเนาอภินกาตาเตวิชนะธาพิขโวเตจะอาตัปะมากรุงสุตตะวัพุทธสาสา นางวีตาราเขหิปกาุมุงเนสังโลมมปีอินชายุงสัเพวิชิตสังคามาพระยาติตายัสสีโนโมทันติสหปูเตหิสาวาเกเตเนสุตาติบทส่วนจุนราชัยยปกรณ์ะโมเมพุทธเตชัสาราตานาตายะธรรมมิกาเตชาปสิทธิปสีปสีเทวานารายะประเมสุราสิทธิพรหมะ พรมมาจะอินทาจะจะตุโรกาคัมพีรักขากาสมุทาภูตุงคังคาจะบพรมะชายะประสิทธิพระวันตุเตชายาชายธา,ารณีธารณีอุทาธีอุทาธีนาทีนาท,ทีชายะชายะขะคนระตนราณสใสนี้รสายเสน,นะเมรุราชาพลน,นรารชีชายาชายะคัมพีรสศพีนาเคนทะนาคีปีศาจภูตากาลีชายาชายาทุนนิมิตา ตาโลคีชายะชัยยะสิงคีสุธาธนะมุขะชาชัยะชัยยะวรุณนะมุขะสาตาชัยยะชยะจำปาธินาคากุราคันทุชยะชยะคัดชาคนนะตูรงสุการาผูชงสีหาพายะคะทีปาชัยยะชยะวรุณะมุขยาตาชิตาชิตาเสนารีปุ นาสุธินารดีชยะชยะสุขาสุขาชีวิชยะชยะธารณีตารสัทาสุชยะชยะชยะธารณีสัตตินสัทชยะชยะมังกรัตรารัญยาภักวัดเคชยะชยะวรุณนายะเคชยะชยะรักขาเสสุราผูชาเตชะชยะชยะพระมาเมนถาขานาชยะชยะราชาธิราชชัยชยยะชยะปัทวิงสัพพังชยะชยะอรหันตาปจเจกพุทธสาวังชยะชยมี มาเหสุโรหะโรหะรินเทวาชายะช,ยะ,ชยะพระมาสุรกโคชยะชยะนาโควิรุณหกโกวิรุปะกโกจันทิมาระวิอินโทจเวนะเตโยจักกุเวโรวะรุนโนปีจากอดขิวายโยจักปาชุนหงกุมารโรทาตาระโรถด ลัทโกอาธารสา,ามาหาเทวสิทธิตาปะสะอาถาโยสิอิสิโนสาวากาสัสภาชายะรามโมภวันตุเตชยะธรรมโมจสังโคจัทัสสะป,ปาโรจัชยะกังเอเตนะชยะเตเชนะชยะโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธตเตเชนะโหตุเตชยะมังคารังชัยโยปิพุทธสัสสิลิ